และนี่คือเหตุผลอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ไม้ฮวงหัวลี่ไม้ที่แพงที่สุดในตลาดจีนทำไมนะครับคนจีนถึงไม่ปลูกกันคำถามที่ออกมาเยอะมากนะครับจากเกษตรกรไทยจากผู้ที่ไม่รู้นะครับเยอะแยะมากมายคนที่สนใจที่จะปลูกไม้ฮวงหัวลี่กับดันมาชะงักนะครับทำไมถึงไม่ปลูกไม้ฮวงหัวลี่ทั้งๆที่มันเป็นไม้ที่แพงที่สุดในตลาดจีนเขาเข้าใจว่าทำไมมันแพงที่สุดในตลาดจีนแล้วคนจีนจึงไม่ปลูกนะฮะอันนี้เป็นเหตุผลหลักที่ผมเล่าให้ฟังนะครับ2เหตุผลเหตุผลแรกก็คือประเทศจีนนะครับทั้งประเทศเป็นประเทศเมืองหนาวอากาศเย็นทั้งประเทศนะครับอากาศเย็นมากหนาวเวลาฤดูหนาวมันจะมีหิมะตกลงมานะครับไม้ฮวงหัวลี่เป็นไม้เมืองร้อนซึ่งมีต้นกำเนิดในเกาะไหหลำเห็นไหมครับโซนใต้สุดที่เป็นสีแดงเนี่ยก็คือเกาะไหหลำมันมีต้นกำเนิดใต้สุดของประเทศจีนนะครับภูมิอากาศคล้ายๆกับพิษณุโลกบ้านเราในประเทศไทยคล้ายๆในหลายจังหวัดในประเทศไทยอากาศมันร้อนมากมันจะปลูกได้เฉพาะทางตอนใต้ 5% ของพื้นที่ประเทศจีนเท่านั้นที่จะปลูกได้ 5% ของพื้นที่ประเทศดันไปปลูกพืชชนิดอื่นเยอะแล้วนะครับอย่างเช่นยางพาราหรือแม้แต่ทุเรียนไทยนะครับที่คนจีนจะเอาเข้าไปปลูกในตอนนี้ไม้ผลทุกอย่างกล้วยนะครับหลายๆอย่างข้าวสุดท้ายแล้วคนจีนก็เลยไม่ค่อยอยากจะปลูกกันนะฮะเพราะว่าข้างล่างมันปลูกได้แต่มันปลูกอย่างอื่นไปแล้วนะครับส่วนด้านบนปลูกไม่ได้เลยนะครับไม่สามารถที่จะทนอากาศหนาวเย็นได้ ส่วนปัจจัยที่2นะครับทำไมคนจีนไม่ค่อยปลูกไม้ฮวงหัวลี่ไม้ที่แพงที่สุดแต่ดันไม่ปลูกอันที่2อันนี้หลักสำคัญมากเลยสำคัญกว่าข้อแรกด้วยซ้ำก็คือมันเป็นไม้หวงห้ามอันดับหนึ่งของประเทศจีนอย่างเช่นไม้หวงห้ามในประเทศไทยก็คือไม้พยุงไทยพยุงไทยเนี่ยสมัยก่อนตั้งแต่เขาไม่ได้เปลี่ยนกฎหมายนะครับก็คือไม่มีใครอยากจะไปแตะต้องเลยไม้พยุงไทยเนี่ยเพราะมันมีความผิดทางกฎหมายไม่ว่าคุณจะปลูกคุณจะตัดคุณจะขนย้ายหรือคุณจะแปรรูปทุกอย่างต้องขออนุญาตหมดแล้วสุดท้ายส่งออกไม่ได้นะครับสำคัญนะฮะ ส่วนของประเทศจีนนี้ยังไม่มีการแก้กฎหมายทุกวันนี้ยังเป็นไม้หวงห้ามอันดับหนึ่งของประเทศจีนอยู่ทำให้คนไม่อยากที่จะปลูกนะครับเพราะว่าพื้นที่ในประเทศจีนทั้งหมดนะครับ ทั้ง 100% ของประเทศจีนเป็นที่ของรัฐประชาชนที่จะอยู่ในพื้นที่ได้จะต้องเช่ารัฐบาลนะครับแล้วพื้นที่ทุกตารางนิ้วไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็แล้วแต่ถ้าไม้ฮวงหัวลี่เกิดขึ้นที่ไหนคือเป็นของรัฐนะครับน้อยมากที่เราจะสามารถไปปลูกแล้วขออนุญาตตัดได้ขายได้นะครับซึ่งมีข้อกฎหมายแง่กฎหมายเยอะมากนะครับแล้วไม่สามารถทำเป็นอุตสาหกรรมได้เพราะฉะนั้นเกษตรกรในประเทศจีนคนจีนจึงไม่ค่อยอยากจะปลูกไม้ฮวงหัวลี่นะครับเพราะมันกลายเป็นของรัฐสองข้อนี้เป็นปัจจัยหลักสำคัญที่ทำให้คนจีนไม่ค่อยอยากจะปลูกไม้ฮวงหัวลี่ทั้งๆที่มันแพงที่สุดแล้วมันเป็นโอกาสของประเทศไทยต่างหากนะครับเป็นโอกาสของคนไทยที่เราไปรู้เลยว่าไม้ที่แพงที่สุดในตลาดจีนมันปลูกได้ในเมืองไทยแล้วคนจีนดันไม่ค่อยปลูกกันมันเป็นโอกาสนะครับของคนที่มองเห็นถ้าท่านมองเห็นแล้วนะครับท่านต้องรีบปลูกนะฮะอย่างบริษัทหงมู่นะครับเราทดสอบวิจัยและพัฒนามา6ปีเต็มนะครับกว่าจะได้คำตอบว่าไม้ชนิดนี้ปลูกยังไงนะครับปลูกในเมืองไทยปลูก5ปีมีแก่นจริงในเมืองไทยนะครับเรานำหน้าประเทศเพื่อนบ้านทุกประเทศที่มีอยู่ในอาเซียนนะครับยกเว้นเวียดนาม เวียดนามเขาก็มีพะยูงเวียดนามแต่สำหรับพะยูงไหหลำเขาก็ยังไม่ได้ปลูกในประเทศเวียดนามเราเป็นผู้ริเริ่มนะครับในภูมิภาคอาเซียนนี้เราต้องรีบปลูกครับปลูกไม้ที่แพงที่สุดในตลาดจีนยังไงก็มีตลาดคนจีนรอซื้อนะครับเยอะแยะมากมายเราจะปลูกไปทำไมนะครับพืชที่ราคายังถูกๆอยู่ทุกวันนี้เราปลูกล้มลุกคลุกคลานมานะครับไม่ว่าจะเป็นกล้วยอ้อยยางพาราปาล์มน้ำมันมันสำปะหลังทุกอย่างที่ปลูกมานะครับราคาล้วนแต่ตกต่ำคงที่ทรงและสุดทรงและสุดเราปลูกไม้ที่แพงกว่าดีกว่านะครับบริษัทหงมู่เคียงคู่เคียงข้างเกษตรกรตั้งแต่การปลูกนะครับการขึ้นทะเบียนและจนถึงการขายส่งไปยังประเทศจีนเราอยู่คู่เกษตรกรนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ